สวัสดีครับพบกับ Next Gear Review วันนี้เราได้มีโอกาสมาชม Nissan Almera ปี 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยซึ่งครั้งนี้เป็นรุ่นพัฒนา Facelift ครั้งใหญ่ของ Almera รุ่นปัจจุบันที่ทำให้ภาพลักษณ์ภายนอกภายในเครื่องยนต์และเทคโนโลยีต่างๆ ทันสมัยยิ่งขึ้นผมจะพาคุณสำรวจทั้งการออกแบบ Engine ฟีเจอร์สำคัญต่างๆ รวมถึงราคาที่น่าสนใจมาเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มจากภาพลักษณ์โดยรวม Intro ของ Nissan Almera 2026 กันก่อนเลยครับดีไซน์ของเจ้า Almera ใหม่ยังคงใช้เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบแบบ 3 สูบให้กำลังสูงสุด 100 แรงม้า PS และแรงบิด 152 นิวตันเมตร ซึ่งแทบไม่เปลี่ยนจากรุ่นก่อนแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือความหรูงามและทันสมัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการปรับโฉมด้านหน้าใหม่ Facelift ที่เปิดตัวในไทยเมื่อปี 2023 แต่ได้รับการเผยโฉมแบบ Heavenly Refresh มากขึ้นสำหรับปี 2026 มาพูดถึงดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ กระจังหน้าลวดลายใหม่ที่ทันสมัย ลวดลายเส้นสายล้ำสมัยตาไฟ LED ที่ออกแบบให้ดูเฉียบคมโฉบเฉี่ยวขึ้นช่วยให้เจ้า Almera ดูมีออร่าและความสมาร์ทซึ่งเข้ากับยุคนี้มากๆ นอกจากนี้ยังเน้นรายละเอียดเล็กๆ อย่างไฟหน้า LED Signature Light กันชนหน้าใหม่ และเส้นสายลำตัวที่ดูกลมกลืนไร้รอยต่อ ให้ความรู้สึกสง่างามแบบลำลอง ภายในของ Almera 2026 ก็พัฒนาให้ดูหรูขึ้นเยอะเบาะหนังสังเคราะห์หรือผ้าสีดำที่มีตราสัญลักษณ์เฉพาะรุ่นพิเศษ เช่น Sportec X ในรุ่นก่อน พร้อมกับ Ambient Lighting ที่สร้างบรรยากาศหรู and minimal หน้าจอระบบ Infotainment มาพร้อม Nissan Connect รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay รวมถึงการเชื่อมต่อไร้สาย Bluetooth USB AUX รวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียง Voice Recognition มาต่อที่ขุมพลัง and สมรรถนะนะครับ ถึงแม้ว่า Almera จะยังใช้เครื่องยนต์ตัวเดิมคือ 1.0 ลิตรเทอร์โบ 3 สูบ HRA 0 ให้กำลัง 100 PS และแรงบิด 152 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT พร้อมระบบ D-Step Logic และยังคงระบบขับเคลื่อนล้อหน้า FWD เช่นเดิมแต่สิ่งที่โดดเด่นคืออัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ทำได้ราว 23 กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่าประหยัดมากในคลาสนี้ ระบบความปลอดภัยถูกอัปเกรดให้ทันสมัยขึ้น โดยเฉพาะรุ่นสูงสุด VL ที่จะมีฟีเจอร์ครบแบบ 360 องศา Safety Shield รวมถึงระบบเตือนออกนอกเลน Lane Departure Warning LDW ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ High Beam Assist HBA ระบบตรวจวัดแรงดันลมยาง TPMS ระบบสตาร์ทเครื่องระยะไกล Remote Engine Start รวมถึงระบบล็อกปลดล็อกรถอัตโนมัติแบบ Walk Away Approach Unlock ราคาในประเทศไทยของ Nissan Almera รุ่นปี 2025-2026 Facelift อ้างอิงจากเว็บไซต์ Nissan Thailand และแหล่งข้อมูลต่างๆ มีดังนี้ครับ รุ่น 1.0 L Turbo eCVT ราคาเริ่มต้นที่ 549,000 บาท รุ่น 1.0 L Turbo LCVT เริ่มที่ 589,000 บาท รุ่น 1.0 L Turbo VCVT อยู่ที่ประมาณ 669,000 บาท รุ่นท็อปสุด 1.0 L Turbo VLCVT เคาะราคาที่ 699,000 บาท หากนำ Almera ไปเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda City MG5 Mazda 2 Sedan Toyota Yaris Ativ Mitsubishi Attrage จะเห็นว่า Almera มีราคาที่แข่งขันได้ดีมากใน segment รถ subcompact นี้ ขีดขีดขีด สรุปภาพรวมโดยไม่ตั้งหัวข้ออย่างเป็นทางการ ให้ feel เหมือน YouTube โดยสรุปประเด็นสำคัญ Almera 2026 เป็นรุ่นที่ได้รับการปรับโฉม Facelift ที่ให้รูปลักษณ์ภายนอกดูเฉียบคม และทันสมัยขึ้นมากส่วนภายในเพิ่มระดับความหรูหรา โทนมินิมอลพร้อม ambient light และระบบเชื่อมต่อในรถที่ดีเลิศ ระบบขับเคลื่อนยังคงเป็น 1.0 เทอร์โบ 3 สูบให้แรงม้าและแรงบิดเท่าเดิมแต่ความประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม รวมถึงระบบความปลอดภัยเต็มเปี่ยม โดยเฉพาะในรุ่น VL ที่มี 360 องศา Safety Shield และ ADAS ครบชุดราคาเริ่มเพียง 549,000 บาทเท่านั้น ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและน่าสนใจมากสำหรับคนที่มองหารถซีดานขนาดกระทัดรัด แต่ครบฟีเจอร์ในงบไม่เกิน 700,000 บาท หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม NextGear Review เพื่อไม่พลาดวิดีโอรีวิวรถรุ่นอื่น ๆ ในอนาคตครับ